สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมค่ะ เจอกันค่ะกับช่วงค่ำๆนะคะ วันนี้ประมาณ5โมง5โมงครึ่งนะคะแม่ค้ามาเจอกันค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่ วันศุกร์ที่ 24 นะคะ ตุลาคมค่ะ ก็ค่ำๆแล้วเนาะแม่ค้ามาเจอกันนะคะ ชุดนี้นะคะเขาเพิ่งเสร็จมาเมื่อกี้นะคะ เป็นชุดใหม่ล่าสุดค่ะ ชุดนี้แม่ค้ามีมีดใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแลมโบ้เล็กนะคะ แล้วก็เป็นทรงเหน็บเล็กนะคะ ที่เล่มไม่ใหญ่มากเนาะเล่มแบบกระทัดรัดนะคะ น้ำหนักไม่เยอะค่ะ ชุดนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่พกพาติดตัวนะคะ ก็ เขาเล่มไม่ใหญ่มากไม่หนักมากพกพาง่ายค่ะ ชุดนี้นะคะเป็นชุดของเหล็กนี่นะคะ เป็นชุดของเหล็กรางรถไฟนะคะ มีมาทั้งหมด10เล่มค่ะ ก็10เล่มวันนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะไล่ตั้งแต่เล่มที่ เล็กสุดไปเนาะ เดี๋ยวแม่ค้าจะไล่ตั้งแต่เล่มแรกไปนะคะแลมโบ้เล็กเนาะมีมา3เล่มนะคะ ชุดก่อนๆแลมโบ้แม่ค้าลงแลมโบ้เล่มใหญ่ไปแล้วเนาะชุดนี้เป็นเล่มเล็กบ้างนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากได้เล่มเล็กค่ะ มาดูแลมโบ้เล่มแรกนะคะแลมโบ้เล่มนี้นะคะ จะเป็นเล่มที่ เล็กสุดในชุดนะคะ เป็นแลมโบ้ เล่มกระทัดรัดค่ะ หลังแอนนิดๆนะคะ กว้าง 2.2 ยาว 9.7 สันโคน 7 มิลค่ะ สันใหญ่นะคะ สันโคน 7 มิล น้ำหนัก 500 กรัมนะคะด้ามจับก็ไม้ประดู่6ริ้ว ไม้ประดู่6นิ้วคอสแตนเลสนะคะ เล่มนี้กระทัดรัดมากเข้าครัวทำครัวได้ฟันไม้ได้นะคะ เล่มเขาไม่ใหญ่ค่ะ เล่ม9นิ้วกว่าๆเนาะไม่ถึง10นิ้วนะคะ น้ำหนักประมาณ500กรัม เล่มนี้ค่ะ เล่มที่1นะคะ ต่อไปเล่ม2แลมโบ้เล่มที่2หลัง NN ค่ะ กว้าง 2.2 ยาว 9.7 สันโคน 7 มิล น้ำหนัก 500 กรัมนะคะ ด้ามจับของเขาเนี่ย เท่ากันเนาะ6นิ้วคอสแตนเลสค่ะ เป็นแลมโบ้ที่เล่มกระทัดรัดนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากได้เล่มเล็กเนาะพอชุดก่อนๆแม่ค้าทำเป็นเล่มใหญ่แล้วนะคะ ก็ ยังมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่นะคะสำหรับเล่มใหญ่เนาะ ชุดนี้เป็นเล่มเล็กนะคะ1 2 1 2สเปคเท่าๆกันนะคะ 9.7 ค่ะ ต่อไปเล่มที่3แลมโบ้เล่มที่3เล่มนี้หลัง NN ค่ะ กว้าง 2.2 ยาว 10.4 สันโคน 8 มิลค่ะ เล่มนี้สันใหญ่ เล่มนี้น้ำหนัก 600 กรัมนะคะ น้ำหนัก 600 กรัม ชุดนี้นะคะ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ 500 ถึง 600 กรัมเนาะแม่ค้าให้ราคาเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ เล่ม1ถึงเล่ม9นะคะ วันนี้เป็นราคาพิเศษเลยค่ะ ช่วงปลายเดือนเนาะ ให้ราคา 600 บาทนะคะ แถมฝักให้ด้วยจัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะ ชุดนี้ มีแค่ 10 เล่มค่ะ ต่อไปเล่มที่4 1 2 3เนาะเป็นทรงแลมโบ้นะคะ เล่มที่4เล่มนี้ค่ะ เล่มนี้เป็นทรงเหน็บเหนือนะคะ ที่หลังโก่งนิดๆค่ะ กว้าง 2.2 ยาว 10.4 สันโคนใหญ่ค่ะนะคะ สันโคน 8 มิลค่ะ น้ำหนัก 600 กรัมนะคะ ชุดก่อนๆแม่ค้าให้ราคาอยู่ที่เล่มละ700 บาทนะคะสำหรับน้ำหนัก600 กรัมนะคะ ชุดนี้600 บาททุกเล่มนะคะ จัดส่งให้ฟรีด้วยแถมฝัก PVC ด้วยค่ะ เป็นทรงเหน็บเนื้อที่หลังกกนิดๆนะคะ ต่อไปเล่มที่5ค่ะ เหน็บเนื้อเล่มที่5กว้าง 2.2 ยาว 10.6 สันโคนใหญ่นะคะ สันโคนชุดนี้เนาะสันโคนของเขาจะค่อนข้างใหญ่นะตั้งแต่7นิ้ว8 7มิลถึง9มิลเลยนะคะ7 8 9เลยเนาะสันใหญ่ค่ะ5ค่ะเล่ม5กว้าง 2.2 ยาว 10.6 สันโคน8มิลน้ำหนัก600 กรัมค่ะ ชุดนี้นะคะน้ำหนัก500ถึง600 กรัมนะคะแม่ค้าให้ราคาเท่ากันหมดเลยเนาะเล่มละ600 บาท แถมฝักให้ด้วยจะส่งให้ฟรีด้วยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะมีทั้งหมด9เล่มค่ะ ต่อไปเล่ม6เหน็บเนื้อเล่มที่6ค่ะกว้าง 2.1 ยาว 10.5 สันโคน8มิลค่ะน้ำหนักเล่มนี้500 กรัมนะคะไม่หนักไม่เบาค่ะสำหรับ500ถึง600 กรัมเนาะน้ำหนักขนาดนี้ก็จะเหมาะกับ พี่ๆท่านไหนที่นำติดตัวนะคะก็ไม่หนักมากเนาะ พกติดตัวได้เข้าครัวได้ฟันไม้ได้นะคะทุกเล่มเทสฟันไม้ให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็ ตั้งคมให้ใหม่นะคะ เป็นเหน็บเนื้อค่ะทรง เป็นเหน็บเนื้อที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟค่ะต่อไปเล่มนี้เล่มที่7ค่ะ กว้าง 2.2 ยาว 11.2 สันโคน 7.5 มิลค่ะน้ำหนัก600 กรัมนะคะก็มีตั้งแต่น้ำหนัก500ถึง600 กรัมนะคะชุดเนี้ย แล้วแต่พี่ๆชอบน้ำหนักขนาดไหนนะคะ500ถึง600 กรัมนี่จะพอดีมากสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบพกพานะคะบางทีเล่ม700-800 กรัมของเขาก็จะหนักเกินไปนะคะสำหรับแบบเข้าป่าใส่กระเป๋าเนาะใส่กระเป๋าใส่เอวนะคะ ต่อไปเล่มที่8ค่ะ เล่ม8เล่มนี้กว้าง 2.2 ยาว 10.4 สันโคน 8 มิลค่ะน้ำหนัก550 กรัม มีดของแม่ค้านะคะจะเน้นสันใหญ่นะคะสันใหญ่น้ำหนักก็พอดีพอดีค่ะ เป็นบางชุดเนาะบางชุดก็สันใหญ่น้ำหนักเยอะนะคะเพราะว่าถ้ามีดฟันไม้แม่ค้าก็จะเน้นน้ำหนักเยอะน้ำหนักเยอะๆนะคะแล้วก็สันใหญ่ๆเนาะ แต่เล่มเล็กๆแบบนี้สันของเขาก็ใหญ่ค่ะฟันไม้ได้นะคะฟันไม้ได้ปกติเลยค่ะแล้วก็เข้าครัวทำครัวได้ด้วยเนาะต่อไปเล่ม9เล่ม9เขาจะเป็นทรงคล้ายๆกับมงนะคะเหมือนทรงโบวี่มงเนาะ หลังเขาจะตัดเฉียงลงมาแบบนี้นะคะกว้าง 2.3 ยาว 11 นิ้วสันโคน 8 มิลน้ำหนัก550 กรัมค่ะ เล่ม1ถึงเล่ม9นะคะน้ำหนักของเขา500ถึง600 กรัมนะแม่ค้าให้ราคาเท่ากันนะคะ600 บาทแถมฝักให้ด้วยจัดส่งให้ฟรีด้วยค่ะเฉพาะชุดนี้นะคะเพราะปกติชุดเนี้ย ปกติแม่ค้าขายอยู่ที่เล่มละ650 บาทนะคะ ถ้าเป็นราคาปกติของเขาเนาะ เล่มนี้ค่ะ1 ถึง 9นะคะ600 บาทค่ะพร้อมฝักพร้อมส่งนะคะ ต่อไปเล่มที่10เล่มที่10เขาจะเป็นกุลขานะคะ ที่ เป็นกุลขามีมาเล่มเดียวนะคะ ชุดเนี้ย กุลขาเล่มนี้ค่ะ เหล็กรางรถไฟนะคะ กว้าง 2.3 ยาว 11.6 สัน 1 เซนค่ะ สันใหญ่มาก สันโคน 1 เซนไล่ปลายแบบนี้นะคะ น้ำหนักเล่มนี้ 800 กรัม ด้ามจับ 8 นิ้ว คอเหล็กค่ะ ถ้ากุลขานะคะ กุลขา น้ำหนัก 800 กรัมเนาะไหมคะ ราคาเล่มนี้ 800 บาทนะคะสำหรับกุลขาเล่มเดียวนะคะ เล่มที่ 10 1ถึง9เล่มละ 600 บาทค่ะ กุลขาเล่มที่ 10 800 บาทนะคะ ชุดนี้เหล็กรางรถไฟค่ะ มีทั้งหมด 10 เล่มนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจเล่มไหนก็ทักมาค่ะที่เบอร์ 062 950 7582 ค่ะ ทุกเล่มเทสฟันไม้ให้เรียบร้อยนะคะ แถมฝัก PVC ให้ทุกเล่มจัดส่งให้ฟรีไปทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักมานะคะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ